อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ ใต้คลิปวิดีโอจะมีช่อง YouTube อยู่ กดเข้าไปที่ช่อง YouTube จะเจอหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญโบราณของเก่าโบราณต่างๆจากทั่วโลก สี่ร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ เสนอราคาแฟบไม้ตรีตัวแรกหายากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ครบชุดไม่ต้องตามหา ส่ง แปดสิบ อี เอ็ม เอส ครบชุดเลยไม่ต้องตามหาพระเจ้านะครับ ข้อพิสูจน์ของความสะอาดที่แท้จริงคือความขาวนวลเป็นประกาย นี่ลงสีด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้มันจะเป็นแนวระบบ Facebook ขายของเนาะ ถ้ากดเข้าไปดูเนี่ยภาพมันจะเล็กนะครับ แล้วมันเข้าไปดูภาพยาก ผมจะดูภาพแค่นี้พอ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากดูเหรียญโบราณหายากของเก่าโบราณหายาก กดเข้ามาที่ช่อง YouTube นี่เลยนะครับ กดติดตามได้เลย แล้วจะได้เจอคลิปใหม่ๆ หายากของเก่าโบราณอีกเยอะเลยนะครับ โอเค จะได้พบกับของเก่าของโบราณหายากอีกมากมายนะครับ ในคลิปถัดๆไปที่จะโหลด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ